สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันกับ การ อ่าเขาเรียกว่าไอ้คาดหมายอากาศล่วงหน้านะพี่น้องจักเจ็ดมื้อนะครับช่วงนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ฝนดีครับช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงอ่ากลางคืนแล้วก็ช่วงบ่ายเลยพี่น้อง มาเบิ่งจากกรมอุตุเพิ่นจักหน่อยครับว่าเพิ่นบอกไว้ว่าจังไดแน่ครับ ในกรมอุตุนะครับตามที่เพิ่นบอกไว้เนาะนะครับก็จะเป็นคาดหมายอากาศล่วงหน้านะครับ ของช่วงนี้นะครับ เจ็ดมื้อพี่น้องเดี๋ยวพยากรณ์อากาศเจ็ดมื้อล่วงหน้าเนาะ เขาให้เบิ่งนี่ก็ยี่สิบสี่เห็นบ่พี่น้องยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดพี่น้องครับสังเกตบ่สังเกตจาก ระดับของปริมาณน้ำฝนนี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่แล้วก็อุณหภูมิครับถ้าอุณหภูมิลดลงนั่นแสดงว่ามีฝนฟ้าคะนองเนาะจังมื้ออื่นยี่สิบห้าเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขนาดมื้อนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าตกหลายอยู่ในพื้นที่ที่แอดมินอยู่เนาะนะครับ วันจันทร์ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับวันอังคาร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นโมบอกว่าช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่องครับตลอด จนฮอดวันศุกร์ ที่ สามสิบ พฤษภาคมครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วพื้นที่เนาะเดี๋ยวเราเบิ่งกันว่า เพิ่นคาดหมายไว้ไว้จังไดครับพี่น้องครับใน ช่วงพยากรณ์อากาศเจ็ดมื้อล่วงหน้า <coughs> ไปกันพี่น้องครับ จากเอ่อของกรมอุตุเนาะเพิ่นคาดหมายอากาศล่วงหน้าแบบอินโฟกราฟิกว่าซั่นนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับ คาดหมายอากาศโดยทั่วไประหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเนื่องจากมรสุมตะวันตก เฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันครับประเทศไทยและก็อ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงจะพัดผ่านประเทศไทยในตอนบนและภาคใต้ตอนบน สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีแรงมีกำลังแรงขึ้นโดยโดยทะเลอันดามัน ตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรและทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคม ประเทศไทยจะมีฝนลดลงครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ฝนลดลงโอเคพี่น้องครับ แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งและก็มีฝนตกหนักมากในภาคเหนือเนื่องจากร่องมรสุมที่เลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนพี่น้องครับสำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรแล้วก็ทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรพี่น้องครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรครับ อันนึงในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคม หกแปด นี้ครับย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน มีแนวโน้มจะทวีความอาจจะมี จะมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุไซโคลนคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ ชายฝั่งประเทศบังคลาเทศเอาคือไปทางพุ่นเนาะบัดนี้ อ่าขอควรระวังครับในช่วงนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ของพฤษภาคม ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่ลาดเขา ใกล้กับทางแม่น้ำไหลผ่านไอ้ทางน้ำไหลผ่านเนี่ย แล้วก็พื้นที่ลุ่มเด้อพี่น้องครับอีกทั้งหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และก็เส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นได้ครับ สำหรับเกษตรกรควรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล และก็เตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับ ผลผลิตทางการเกษตรและก็สัตว์เลี้ยงพี่น้องสำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือโดยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับคาดหมายอากาศรายภาคไปต่อกันในโหมดของ วินบี ดอท คอม ครับพี่น้องครับ มาช่วงนี้ก็คือวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกา ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องครับในช่วงนี้ซึ่งมีฝนฟ้าตั้งแต่เช้าแล้วครับตกมาต่อเนื่องเนาะตั้งแต่เช้าแล้วนะครับอยู่ในเขตของแอดมินเองแล้วก็เขตอื่นๆซึ่งเบิ่งสิกะ มื้อนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายภาคเนาะตามกรมอุตุนิยมที่เพิ่นว่าไว้ครับไปต่อกันเลยครับ ช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับสังเกตบ่ครับฝนที่มาทางภาคตะวันตกนะครับเข้าสู่ภาคกลางนะครับจะขึ้นทางภาคเหนือทางพิโลกแล้วเนาะนะครับแล้วก็ ยังปกคลุมอยู่ทั่วพื้นที่นั่นแสดงว่าตั้งแต่บ่ายนี้นะครับเที่ยงมาเนี่ยจนฮอดตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาเอ้ยจนฮอดไปถึง สิบแปดนาฬิกาฝนยังคลุมทั่วทุกพื้นที่ของภาค ทั่วทุกภาคเลยพี่น้องครับ ถึง ยี่สิบนาฬิกาสังเกตว่าทางภาคใต้อาจจะเปิดออกก็จริงแต่ว่าภาคตะวันออกเปิดออกภาคกลางบางส่วนที่ติดกับส่วนลงมาใต้ครับทาง ประจวบเนาะทางส่วนพื้นก็ที่เปิดออกนิดนึงทางกรุงเทพเปิดออกแต่ว่ามันไปคอนกันที่โซนใดพี่น้องครับโซน พระนครศรีอยุธยาเหนือขึ้นไปครับ นครสวรรค์โคราชขึ้นมาทางขอนแก่นเนาะลมสักตรงที่อุดรธานี อ่าเลยหนองคายสกลนครจะออกไปทาง นครพนมประมาณนี้นะพี่น้องเดี๋ยวสังเกตเบิ่งว่าบทโดยเฉพาะทางภาคเหนืออีสภาคเหนือตอนบนเนาะ ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนบนภาคอีสานตอนล่างอาทิตย์บ่ค่อยมีปานใดในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาเด้อพี่น้อง ต่อกันเลยพี่น้องครับจนฮอด ยี่สิบสามนาฬิกาเกือบเที่ยงคืนแล้วอยู่ในส่วนของ ภาคอีสานเองอยู่ในโซนที่แอดมินอยู่ครับก็คือโซนขอนแก่นเลยชุมเอ่อชุมแพเนาะชัยภูมิเนี่ยบ่ว่าสิเป็นอุดรตอนบนแล้วก็เยื้องมาทางเลยพี่น้องครับแล้วก็ออกมาทางภาคเหนือโซนของอุตรดิตถ์เนาะพิษณุโลกประมาณนี้พี่น้องครับแล้วก็ขึ้นไปแพร่น่านประมาณนี้นะครับ ยังอยู่โซนนี้เป็นหลักเนาะแล้วก็ภาคใต้ก็สิเปื่อยๆออกภาคกลางก็เปื่อยออกภาคตะวันออกเปื่อยออกนะครับภาคอีสานตอนล่างก็มีนิดหน่อยครับโดยส่วนใหญ่ไปคอนกันอยู่ในโซนภาคอีสานตอนบนเยื้องมาทางจังหวัดเลยที่จะออกไปทาง ภาคเหนือพี่น้องในช่วง ยี่สิบสามนาฬิกาของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ครับคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เนาะต่อมาพี่น้องครับในช่วงคืนวันอาทิตย์ช่วงตีหนึ่งตีสองก็เริ่มเปิดออกแล้วครับ ภาคเหนือก็เริ่มเปิดออกแต่ว่ายังคอนตัวกันอยู่ที่พิษณุโลกสังเกตป่ะพี่น้อง ยังคอนตัวกันอยู่พิษณุโลกลมก็ยังแรงอยู่เลยพี่น้องยังเป็นเลขสองอยู่นะครับโซนในเลขสองถือว่าลมแรงครับน้องส่วนภาคกลางก็อยู่ในกรุงเทพมหานครในช่วงนี้ตีสองยังมีนะครับมีฝนตกนะครับลมแห้งระดับหนึ่งภาคใต้ก็สิมีอยู่ในส่วนของแถวๆโซนภูเก็ตเนาะโซนนี้เนาะหน้าที่ตกหนักพี่น้องครับตะกั่วป่าภูเก็ตนะครับโซนนี้นะครับแถวๆนครศรีธรรมราชครับในช่วงประมาณตีสองสิมี ฝนฟ้าส่วนภาคเหนือตอนบนนะครับกะทิไปเปิดออกนิดนึงมาคอนกันอยู่พิโลกตามที่เห็นนะครับ สองทุ่มจนฮอดตีสามตีสี่แล้วก็มาฮอดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า หกโมงเช้าเริ่มเปิดออกแล้วก็ เฉียงลงมาทางอีสานตอนล่างโซนของสุรินทร์บุรีรัมย์น่าสิมาทางนี้ครับ โซนนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับภาคเหนือเปิดออกแล้วก็ภาคอีสานเปิดออก แต่มี ฝนตกหนักนะครับจุดแดงๆนี่อยู่อยู่ตรงไหนพี่น้องครับ จุดแดงๆอยู่แถวๆเชียงรายนะครับเชียงรายแล้วก็โซนไหนเนาะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตปิดปิดอันนี้แป๊บนึงนะพี่น้องเพื่อบ่ให้รบกวนเนาะ อ่าอยู่แถวๆเชียงราย อ่า อืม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 ขออนุญาต ปิดออกนิดนึงเพื่อบ่ให้ อ่าตัวอันนี้มันมันปิดเนาะ ในในโซนนี้พี่น้องครับนี่ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเชียงราย โอ้แต่ว่าตัวตัวฝนนี้ยังอยู่เนาะเอาเอาทิศทางลมออกกันนิดนึงโอเคครับเชียงใหม่แล้วก็ พะเยาเนาะตรงนี้พะเยาด้วยพี่น้อง โซนพะเยานะครับ ในช่วงเวลาหกโมงเช้าของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าเป็นจุดแดงนี่ก็คือฝนตกหนักด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ ส่วนอีสานตอนตอน อีสานนี่ก็เปิดออกเนาะอาจจะมาคอนกันอยู่แถวนครราชสีมาแถวโคราชพี่น้องในช่วงหกโมงเช้าของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าจนฮอด สิบโมงเช้าครับก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนในทั่วพื้นที่เนาะสิบเอ็ดนาฬิกา สิบสองนาฬิกาช่วง สิบเอ็ดถึง สิบสอง สิบสามนาฬิกาเนี่ยเริ่มมีฝนแล้วครับเข้ามาอีกนะครับซึ่งในช่วงวันที่ยี่สิบ ห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบมีฝนทั่วพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่กรมอุตุเพิ่นบอกไว้ซึ่งโดยส่วนใหญ่สิมาช่วงนี้ครับบ่ายโมงบ่ายสอง สิบสี่นาฬิกาเนี่ยเริ่มมาเลยพี่น้องครับ เข้าทั่วทุกพื้นที่แล้วครับแอดมินแต่สิไปเร็วๆนิดนึงเนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนที่มาช่วงบ่ายเกือบทุกมื้อนะครับเบิ่งว่าในช่วงไหนที่หลายเท่านั้นนะครับตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาของวันอาทิตย์นะครับ หนาแน่นอยู่ที่ตรงไหนพี่น้องครับ ภาคกลางค่อนขึ้นไปทางภาคเหนือแล้วก็ ค่อนขึ้นไปทางอีสานที่โคราชแล้วก็อีสานตอนล่างอุบล นะครับโซนนี้แล้วก็ทางภาคตะวันออกนะอยู่แถวแถวระยองนะครับพี่น้องครับ โอเคขึ้นมาทางนี้ก็ ทางภาคเหนือก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะอีสานตอนบนก็บ่ปานใดส่วนมากที่มาคอนกันอยู่แถวแถว ใต้พิษณุโลกนะครับนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยาโคราชนะครับประมาณนี้เนาะนะครับส่วนภาคใต้ก็ ไปเปิดนิดนึงยังบ่มีนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของคืนวันอาทิตย์ยี่สิบห้านะครับ เอาเอาส่วนที่มีเนาะก็คือขึ้นมันมันขยับขึ้นไปจาก ภาคกลางขยับขึ้นไปทางภาคเหนือที่นครสวรรค์ขึ้นไปทางพิโลกลมสักอุตรดิตถ์นะครับแล้วมาทางเลยนิดนึงแต่ว่าที่มาขอนหนักอยู่ที่ทางแถวเวียงจันทน์อุดรธานีนะครับ ขอนแก่นโพชัยแล้วก็มุกดาหารเว้าง่ายว่ามันเคลื่อนจากอีสานตอนล่างขึ้นอีสานตอนบนในช่วงเวลา อ่า สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนาฬิกา ตีหนึ่งพี่น้องครับไปขอนกันอยู่แถวๆ ขอนแก่น อุดรหนองคายเลยพี่น้องครับ แล้วก็ทางมุกดาหารเนาะสิขึ้นออกไปทาง เขาเรียกว่าสกลนครประมาณนี้แหละครับ อยู่อีสานตอนบนเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะขอนแก่นเป็นพื้นที่สีแดงที่เชื่อมต่อกับทาง ชุมแพ จังหวัดเลยนะพี่น้องประมาณนั้นนะครับหนองเรือโอเคนะครับตีหนึ่งตีสองนะครับเคลื่อนออกไปจาก โซนขอนแก่นขึ้นไปทางอุดรหนองคายได้พี่น้องครับแล้วก็เปิดออกนิดนึงนะครับ ท่าแขกอุดรธานีส่วนภาคเหนือก็อยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับ แพร่เนาะส่วนนี้แอดมินน่าที่น่าที่เป็นแพร่เนาะแถวๆนี้ครับ อ่าแพร่อุตรดิตถ์ ใต้พะเยาลงมานิดนึงครับเทศบาลเมืองน่านประมาณนี้นะครับตาม กราฟิกของแผนที่เพิ่นเลยพี่น้องเนาะ นะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบหกช่วงตีห้า เจ็ดโมงเช้าครับ เริ่มเปิดออกแต่ว่าที่เห็นเป็นพื้นที่สีแดงนะจะที่โคราชสุรินทร์นะพี่น้องครับประมาณนี้เนาะโซนอื่นก็บ่ปานใดพี่น้องครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อยในช่วง วันจันทร์ที่ยี่สิบหก เจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกา เก้านาฬิกา กะ ถึงเที่ยงพี่น้องครับยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็เริ่มเข้ามาอีกเที่ยงนึงหลังเที่ยง นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบหกหลังเที่ยง เข้ามาในพื้นที่เห็นบ่น้องเข้ามาทางภาคตะวันตกก่อนนะครับโซนของที่ติดกับเมียนมาเขาเนาะทางทวายพี่น้องครับนี่เห็นบ่ครับทองผาภูมินะครับอุ้งผางแม่สอดตรงเนี้ยสวนผึ้ง ซึ่งแน่นอนมันก็ต้องมาตามเส้นทาง จากเขาทางตะวันตกมาทางสวนผึ้งก็ต้องเข้ากรุงเทพนะครับในช่วง วันจันทร์ที่ยี่สิบหกช่วง สิบสี่นาฬิกา สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกานะครับเข้าทั่วพื้นที่ซึ่งตามที่บอกไว้พี่น้องช่วงวันที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบก็คือมีฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ซึ่งมันจะค่อยๆพัดผ่านไปเดี๋ยวเบิ่งต่อกันไปเรื่อยๆครับในช่วงวันที่ ยี่สิบหกจาก สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับเส้นทางก็มาจากทางทิศตะวันตกผ่าน เขาสู่ภาคกลางแล้วออกไปทางภาคอีสานครับก็คือพัดผ่านทางโซนนี้พี่น้องครับนี่ทองผาภูมินครสวรรค์วิเชียรบุรีเขาสู่ลมสักพิษณุโลกอุตรดิตถ์ขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ เยื้องๆมาทางขอนแก่นไปทางอุดรออกสกลนครหนองคายขึ้นไปทางเวียงจันทน์นะครับซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็พื้นที่สีแดงของอุบลราชธานีเนาะที่ติดกับมุกดาหารช่วงนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับติดกับสปป.ลาวริมฝั่งแม่น้ำโขงในช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของคืนวันเอ้ยจันทร์ที่ยี่สิบหกครับ ช่วงนี้วันอาทิตย์ที่เอ้ยวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดช่วงเที่ยงคืนครับ อยู่ที่โซนของอุดรธานีขอนแก่นโพชัยนะครับ บ้านธาตุมุกดาหารนั่นหมายหมายความว่า ยังบ่ไปไสพี่น้องครับยังวนเวียนอยู่ในภาคอีสานตอนบนตาม อ่าเขาเรียกว่ากรมอุตุที่มันบอกไว้ว่า มีฝนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับในช่วงอาทิตย์สัปดาห์หน้าตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ วันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดช่วงตีสี่ก็ยังวนเวียนอยู่แถวอีสานตอนบนแต่ก็ ก็ได้ก็วนลงมาทางอีสานตอนล่างที่อุบลราชธานีได้พี่น้องเด้อนะครับเลาะริมแม่น้ำโขงเอ้ยเลาะเอ่อติดกับสปป.ลาวฝั่งแม่น้ำโขงพี่น้องครับในช่วงวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ด ตอนเช้าพี่น้อง เจ็ดโมงเช้าเริ่มเปิดออกนะครับแล้วก็จางๆออกจนถึง สิบสามนาฬิกาของวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ มาอีกแล้วพี่น้องครับมาจากทางฝั่งภาคเหนือนะครับทางเชียงใหม่เนาะโซนนี้คือ อ่าทางแม่แจ่มครับขุนยวมนะครับ โซนอมก๋อยนะครับที่จะเข้าเชียงใหม่ครับโซนนี้เริ่มมีฝนมาก่อนนะครับในวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดช่วง สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกาแล้วเข้าคลุมพื้นที่ทั้งหมดจนฮอด สิบหกนาฬิกานะครับ รวมถึงภาคใต้นะครับแต่เป็นพื้นที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ค่อยๆเบิ่งไปพี่น้องครับมันก็ที่ค่อยๆเคลื่อนไปตามพื้นที่เนาะจนฮอด ยี่สิบนาฬิกานั่นแสดงว่ายังมีเมฆและฝนคลุมอยู่ทั่วพื้นที่จนฮอด สี่ทุ่มของวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดนะครับจังสิเริ่มเปิดออกแล้วก็มี อยู่เฉพาะบางจุดเท่านั้นโดยเฉพาะพิโลกอุตรดิตถ์ วิเชียรบุรีบางส่วนเนาะส่วนอื่นกับเปิดออกภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนในส่วนของเวียงจันทน์หนองคายอุดรธานีตอนบนครับแล้วก็สกลนครเลาะมาทางมุกดาหารลงมาทางอุบลราชธานีโซนนี้พี่น้องครับในช่วงวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เข้าสู่คืนวันพุธตีหนึ่งตีสองครับพี่น้องครับ โซนอื่นๆก็เปิดออกก็จริงแต่ว่าสังเกตบ่อยมองที่แถวๆเมียนมาเริ่มเป็นพื้นที่สีแดงซึ่งจะมีพายุเข้านะครับส่วนนี้น่าจะแห้งอยู่เพราะว่าสีแดงแบบนี้แสดงว่ามีพายุนะครับซึ่งของเราได้รับผลกระทบในช่วงตีสองก็ได้มีแถวๆเหนือพิโลกกับอุตรดิตถ์พี่น้องครับในช่วงตีสองเด้อพี่น้องครับตีสามตีสี่ห้านาฬิกาหกนาฬิกานะครับ กะยังท้องฟ้ายังครึมๆอึมครึมอยู่นะครับแต่ยังบ่ถึงกันว่ามีเมฆปกคลุมเยอะนะครับจนฮอด สิบนาฬิกาของวันพุธที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสองนาฬิกาจังที่เคลื่อนเข้ามาทางเชียงใหม่ตอนขุนยวมครับสีแดงนี่คือคือแรงนะพี่น้องแรงมากนะครับเบิ่งว่าทิศทางลมเป็นไงพี่น้องครับทิศทางลม โอ้ ฝนตกแห้งก็จริงแต่ว่าลมยังบ่แห้งก็ถือว่าบ่ปานใดเนาะพี่น้องครับแห้งแต่ลมแต่ว่าฝนเอ้ยแห้งแต่ฝนแต่ว่าลมอ่อนนิดนึงเนาะนะครับต่อไปที่ สิบห้านาฬิกาครับพี่น้อง ทุกทั่วพื้นที่เนาะเต็มหมดอ่าอันนี้แอดมินไขเบิ่งนิดนึงเนาะนะครับเอาลบออกไปก่อนพี่น้องจังจะเห็นชัดเจนว่าฝนเคลื่อนที่ไปแบบใดพี่น้องครับ ในช่วงวันพุธที่ยี่สิบแปด ตั้งแต่บ่ายเที่ยงมาจนฮอดสิบแปดนาฬิกานะครับยังคลุ่มอยู่ทั่วพื้นที่ในภาคอีสภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนแล้วก็อีสานตอนล่างกับเปิดนิดนึงแล้วภาคใต้ก็ยังบ่มีหยังปานใดพี่น้องครับในช่วง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันพุธที่ยี่สิบแปดนะครับเริ่มนะครับน้องก็ตัวอยู่ที่แถวๆหนองคายนะครับพี่น้องอุดรธานีเนาะเอ่อเลาะๆเหนือขอนแก่นขึ้นไปทาง กาฬสินธุ์พี่น้องครับแล้วก็ค่อนลงมาทางพี่พี่น้องครับบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ ออกมาทางนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของคืนวันที่วันพุธที่ยี่สิบแปดนะครับแล้วก็เข้าสู่เที่ยงคืนของวันพฤหัสที่ยี่สิบเก้าตีหนึ่งตีสองนะครับไปคอนกันอยู่แถวๆเลาะริมฝั่งโขงทาง หนองคายนะครับสกลนครมุกดาหารอุบลราชธานีที่ติดกับ แม่น้ำโขงนะติดกับสปป.ลาวถ้าเป็นภาคอีสานตอน ช่วงกลางๆนะขอนแก่นออกมาทางโคราชยังบ่ไปไหนพี่น้องครับแล้วก็แถว โซนชัยภูมิก็ยังบ่มีหยังเนาะแถวๆที่จะมาลมสักนี่ยังว่างๆอยู่แต่ว่าถ้าเป็นทางภาคเหนือทางพิษณุโลกเชียงใหม่นะครับตรงนี้ถือว่ามีฝนครุ่มนะครับอยู่ในช่วงตีหนึ่ง ตีสองตีสามเนี่ยครุ่มอยู่ที่ภาคเหนือภาคอีสานเอ้ยภาค เหนือครับตอนบนนะครับตอนบนแถวๆเชียงใหม่จนฮอดบ่ายโมง สิบห้านาฬิกาพี่น้องครับ หนักอยู่ที่เชียงใหม่ตรงนี้พี่น้องครับตรง แม่แจ่มเลยพี่น้องยังบ่ไปไสมาไสตั้งแต่เที่ยงมาจนฮอดสิบห้านาฬิกาของ วันพฤหัสที่ยี่สิบเก้านะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับยังคลุ่มนะครับวนเวียนกันอยู่ตามทิศทางลมเนาะพี่น้องเนาะนะครับสิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาตามที่เห็นพี่น้องครับ คือมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเฮาก็บอกบ่ได้ว่ามันสิไปจังไหนเนาะแต่ว่าหลักๆเลย ฝนตกต่อเนื่องครับจากวันที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบนะครับ โอเคครับพี่น้องครับใน windy ดอท คอม น่าสิเบิ่งได้ประมาณนี้เนื่องจากขึ้นไล่น้ำแล้วแสดงว่าความแม่นยำหลังจากวันที่สามสิบแปดอาจจะบ่เท่าไหร่เนาะจังพอกันไหมในในช่วง วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเดี๋ยวแอดมินมาเบิ่งใหม่อีกรอบนึงในการคาดหมายอากาศเจ็ดวันล่วงหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ